โอเค สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft กันอีกแล้ว
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me. 'Cause I could be the rain in your
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าขั้นEP 3หรือไม่ก็4นี่แหละ
3แล้ว
โอเค เราจะทำอาวุธเหล็กกันก่อนไหมเข้า
ไม่
ขั้นเหล็กกันเลย ทำยังไงอะ
ทำ pickaxe เหล็กไปคนละอัน
ใช่
แล้วก็ทำ pickaxe หินไปเยอะๆ เพราะว่าเราต้องขุดใช่ไหมล่ะ
ใช่ เผื่อไงเผื่อ ไป ทำ pickaxe เหล็กด้วยเอาไว้ขุดพวกแบบ lapis lazuli
เอาไปคนละอันเลย pickaxe เหล็ก มีเหล็กป้าพี่ไม่มีเหล็กเลย
ฉันมีเหล็กอยู่ ออกก่อน
นั่นฉันเก็บของอยู่
อันนี้
โอเคขอบคุณ เหล็กเราเยอะมากเลยตอนนี้รวยเหล็กแต่ เมื่อวานเราได้ทำเค้กไปแล้วใครที่ยังไม่ดูไปย้อนดูได้
ว่าไงน้องนก เดี๋ยวหาเพื่อนให้ไหม
น้องบอกว่าไม่เอา
เฮ้ยมันทำเสียง creeper ว่ะเมื่อกี้เจด้า มันทำเสียงอะไรอ่ะ ตัวอะไรด้วย
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเหมืองกันเลย
นาย pickaxe เหล็ก
พี่ยังไม่ได้ทำสีเอา
เดี๋ยวฉันขุดเอง
เอาทำคนละอันเลย
โอเคเอาใส่กล่องให้
เดี๋ยวพี่ใส่กล่องไว้นึงเอา
ไหน pickaxe เหล็ก
เหล็กใส่เข้าไป pickaxe เหล็กพี่ใส่ไปแล้ว
ไป
ไปเช็คเอาไปไหม
ไม่ต้องเอาก่อนมั้ง พวกถังน้ำไปหรือยัง เก็บลาวาไป
พี่ยังไม่พก
ลาวาพัว
เอาอาหารไปหรือยัง
ฉันมีเนื้อเน่าอยู่
ไม่มีอาหารเลย
แล้วฉันก็มีข้าวอยู่
ลงไปเลยปะ เร็ว ไปทุกคนเราจะลงไปเหมืองกันนะทุกคนนะ โอ้ยไปด้วย
ไม่ค่อยเจอเสียงถ้ำกันเลยอะ
ไม่รู้ดิ
ว่าไหม
นี่พี่ขุดทางตรงนี้มันเจอ bedrock เลยเนี่ย
Bedrock เลย What เจอ bedrock ได้ไงวะ
ว้าย redstone ตกลาวา
แล้วตกลงมันคือบล็อกอะไรกันแน่เนี่ย ฉันจำไม่ผิดมันต้องเป็นบล็อก MRT ไม่ใช่เหรอ
เราเดินไปฝั่งนู้นกันไหม
ไปฝั่งไหนเออตรงนั้นเลยมีรูถ้ำอยู่
เจอลาพิษด้วยนี่อยู่ไหนละ
เดี๋ยวฉันขุด lapis เอง
อยู่ไหนละ นี่ไง
ลาพิช พีช
ลาซูลี่
เอาไป enchant ทำไมรู้สึกแหลกๆจังเลย
กาเวล
ทองได้2ก้อน
ขุดเลย
เดี๋ยวเอาไปแลกกับพวก piglin
เอาขึ้นบนหรือว่าเราจะลงล่างก่อนดี
ตรงนี้ก่อนไหมอ่ะสำรวจตรงนี้ก็ให้เสร็จก่อน
เล่นบนก่อนนะ นี่เสียงซอมบี้ปะ
นี่นั่นไงเหล็ก
เลข ขุดเลย
เดี๋ยวขุดให้
พี่ขอขุดพี่ขอขุด
อาจจะเสียงเบาไปนิดนึงนะทุกคน
ก็ขอโทษกันด้วย เดินบนนี้ขึ้นมา
เอ้ยนั่นไงเหล็กอีกแล้วเหล็กอีกแล้วเหล็กอีกแล้ว
ทางนี้ไหม
เอ้ย skeleton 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 ช่วยด้วยระวัง skeleton
ก็มาดิครับใครใหญ่ครับใครใหญ่ครับ ใครใหญ่ครับพี่น้องครับพี่น้องเล่นอะไรกันขนาดนั้นนะครับ
โอ้ย ตีฉันทำไมอ่ะอี
ขอโทษขอโทษ
เมื่อก่อนนี่คืออะไรอ่ะ เมื่อก่อนนี่คือ เราแบบได้ยินเสียงกระดูกแถวนี้ ฮัลโหล
โอ้โหได้ยินเสียงธนู
มันยิงมา นั่นไง
โอ้ แค่ติ
แล้วก็มา ดีครับ
เดี๋ยวขุด redstone ตรงนี้หน่อย คนกำลังจะขุด redstone สีแดงๆนี่เลย แล้วเราจะขึ้นไปถูกทางปะนี่
ไม่รู้ดิ
เจอทองแดง
ถ้าทับคิวดิ นี่ไงเหล็ก นี่เหล็กได้ยินเสียงกระดูกอีกแล้ว
ขุดดิ
กระดูก ฉันได้ยินเสียงกระดูกแถวนี้ อย่าให้มีน้องเขียวเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็มีทองแดง
เจอลานกว้างๆ
อีกแล้วเหรอไอ้ร้านก็ ช่วยด้วยซัมบี้ซัมบี้ซัมบี้โหกบตกลาวาตายโห นี่ ของตกไหม
ไม่ตก
ดุ้งหมดเลย ดุ้งหมดเลย
ไม่ช่วยตีอ่ะ
ก็แกตีฉันก่อนทำไมล่ะ
ฉันไม่เห็นนะ
เร็กไอรอน เรียกว่าอะไรว่าไอเร็กไอรอน
ร้องไห้เลยเนี่ย
ร้องไห้เพราะอะไร
คันตาอยู่แล้วเนี่ยถ้าร้องไห้เดี๋ยวเจ็บตา เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เร็วโลก่อน เร็ว
เฮ้ยเอามา
แป๊บนึง
โยนมา
อ่ะ
สมุกกี้ ได้เวลาเล่นโล่แล้ว
แม่มดหายไปไหน มันยืนแถวๆนี้เมื่อกี้
แม่มด จะโยนให้กัน ไม่ต้องละ save พิกัดเอาไว้ด้วยแร่เยอะดี
ฉันจำทางได้
แน่นะ
นี่พี่เคช่วยต่อนะพี่จะต่อตรง
บีเกว่าเลวีมันคือรอยแยกของโลกมากกว่าเคยเห็นไหมรอยแยกของโลกอ่ะ
มาแล้วเจอทองแดงตรงนี้เป็น
ฉันวิ่งไม่ได้แล้ว
หิวอะ
เลือดลดด้วยเหลือครึ่งหัวใจ
กิน ขุดดิ
ขึ้นไม่ถึงดิ
ตรงนั้นอะขุด
โอ้ยโทษที ยูเดท
ว้าหมาฉัน
ฉันยังไม่เห็นเลย
เย้
<laughs>
ออกทะเลแล้วเริ่มแหลก
ตั้งลาวา ตั้งลาวา ตั้งลาวาเพื่อตกแต่งให้สวยงาม ใช่นี่แหละ
อะไรนะ
ตกแต่งไง ตกแต่งถ้ำให้มีน้ำไหลหลาก ไม่รู้เหมือนกัน ยัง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  ยัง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 
แค่ไปเหมืองที่อื่นกับฉันไม่ไปหาเหมืองอะ ใช่ไหม ทำอะไร
ฝากน้ำเอาไว้ตรงนี้ก่อน
ไปก่อนเผื่อมีตัวอะไรเกิด
มันเรียนเสียงซอมบี้อะนกแก้ว มันซอมบี้อยู่ตรงไหนวะ
มันนั่งอยู่ไอ้สองตัวเนี่ย
ไม่ฉันหมายถึงว่าซอมบี้มันอยู่ไหน ถ้ามันเรียนเสียงมันก็ต้องมีซอมบี้อยู่แถวนั้น มันเรียนเสียงแบบ
ลงขึ้นมาไม่ได้หรอคะ เดี๋ยวจะให้ขึ้นไปได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ขึ้นมาบนนี้นะ ขึ้นบนสวรรค์อะ เจ็บนะอีลามาหน้าโง่
ตาตีพ่อข้อแล้วกัน ไปเก็บน้ำมาก่อน
พ่อก็ตาย
ไม่พ่อฉัน ตุ้ย เรียนเสียงอย่างซอมบี้อะไรนักหนาวเนี่ยไอ้นกแก้วนานู นานู นานู เก็บน้ำ อ้าว วันเกิด Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday Birthday to you. Nobody take to the roof right the toilet. Happy birthday to you.
ทำชุดเกราะเลยไหม
ไม่ก่อนดีกว่า
เอาทำเถอะทำเป็นชุดเกราะเถอะ จะได้กล้าหาญขึ้น
Birthday to you. Happy birthday to
ทำอะไรอ่ะ
you. ทำบ่อลาวาทำไม ทำเป็นบ่อน้ำตกลาวาเลย
ฮะ
อะไร
มันตกลาวาเลยเหรอ
ใช่ ใช่ไง
ฉันจะสร้างบ้านนะ
ไปเลย
เป็นบ้านแบบของฉันจริงๆอ่ะ
นี่ไง บ๊ายบาย
ไม่ไหวเลย ครับดิ
อู้ชูกา กาชูกา แต่จริงๆชอบชูการ์เคน
ไป ไปเร็ว
อ้าวทำไมหยุดวิ่งวะ
หิวเหรอ
ไหน
พี่เคไหนนี่
เนี่ย
ไหน
นี่อยู่หลังแกเนี่ย
โอเค
ทำไมรู้สึกมัน
สร้างเรือไหม
ทำไมรู้สึกมันแหลกๆอย่างเลยว้าว แม่น้ำกับน้ำทะเลชนกัน ทั้งสีสวยจริงๆ เจด้าคงไม่รู้หรอกเพราะว่าวีเกไปโหลด texture pack มา โอ้นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ย หิวอ่ะ มีของอะไรให้กินไหม แครอทเหรอ
พี่เคเอา sugar cane ไปหน่อยได้ไหมของพี่เต็มว่ะ
โอเคเอามาเลย
อ่ะ โยนได้แล้วนะ
โอ้ หิวเว้ย อ๋อต้องเก็บเนื้อระหว่างทางด้วยว่ะ อ้าว ของฉันก็เริ่มจัดเต็มแล้วเนี่ย
เหมือนกัน
ทิ้งของที่ไม่จำเป็นทิ้ง
แต่หนูจำเป็นไม่จำเป็น
อะไรไม่จำเป็นกรวด นี่อะไรอีก
เอามานี่เดี๋ยวพี่แปะ เอาไว้เลย แปะไว้ตรงนี้เลย แปะอย่างเงี้ย
ไอ้บล็อกนี้หรือเปล่า ไอ้บล็อกนี้ด้วย ทิฟ บล็อกอะไรก็ไม่รู้ทิฟ บล็อกอะไรวะชื่อทิฟ ฝาก
ส่วนมากก็จะเป็นหินน่ะในตัวพี่อ่ะ
เอาไว้ที่นี่ก่อนใช่ไหม
ฝากไว้ในกองนี้เลย มาแปะไว้เลย
โอเคฝากเอาไว้ ก็เอากองข้าวไปด้วย
กองข้าวสำคัญ
กองข้าว
เนื้อเน่าเหรอกินหน่อย เนื้อเน่าเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้กินประทังชีวิตได้ อะไรอีกอะไม่สำคัญ
ฟักทอง ฟักทองเก็บเอาไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเอาอะไรเนี่ย
ตั้งกล่องตั้งไว้ตรงนี้ไหม
ใช่
มีโต๊ะคราฟไหมอะโต๊ะคราฟอยู่ไหนอะ
เก็บทรายเอาไว้ด้วย
เอาไปครับ กล่องอยู่ไหน กล่อง S
มันกองดินทรายยังไงไม่รู้
เอากล่องตรงนี้เราฝากของไว้ก่อนฝากไว้เดี๋ยวค่อยมา สวัสดี อ้าว
อะไร
วางกล่องไว้ในน้ำเฉย
ว่าไงคุณดาว
แปะไว้ตรงนี้ก็แล้วกันกล่อง เอาของอะไรที่พี่อยากเก็บอย่างเช่นแร่อะไรอย่างเงี้ยเก็บไปได้
ฉันเตรียมถังน้ำเอาไว้ด้วยเผื่อเก็บไอเจ้าเอ็กซ์โรโต ฉันมีเป็นชุดเลยแหละ อันนี้กลอมเลสโตนเหล็ก อะไรอ่ะชูการ์เคนถ่าน กระดูกซาปิ้งเมล็ดหน้าโง่ ดิน ทำกล่องเพิ่มไหมวีแกรู้สึกเหมือนว่ามันไม่พออ่ะ
เลย
เอาหนังมา เมล็ดซีด
เดี๋ยวทำเพิ่มแป๊บนึง
เห็ดด้วยไม่เอาเห็ด เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินเห็ดอย่างหนักหน่วง Happy birthday to you โอ้นี่มันปีเตอร์นี่มันอะไรกันเนี่ยกองดินกองทรายเหรอ
พี่เคมีไม้ไหม
ไม่มี ไม่เหลือด้วย
ทำเรือเร็ว
ฉันไม่มี ไปตัดไม้ในตรงป่านี่ไหม เอาไปทำเรือ ราว
เจ็บเจ็บ
ถือไทเรนว่ะ
เจ็บเจ็บได้แล้วเรือ พี่เคไปตัดไม้มาเพิ่มหน่อย
ได้เรือกี่อัน
อันเดียว พี่เคไปตัดไม้มาเพิ่มไป ได้มาแล้ว2
อ้อ
อันแต่ว่าตัดมาเลยเผื่อเวลาแบบ
ขับขัน
จำเป็น
ขับขันไงช่วงเวลาขับขัน
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ มันยิงอ่ะ
มันปลา เขาไม่ได้เรียกยิงเขาเรียกปลา
ตัดไม้ไปเยอะๆเลยพี่เค
พกไม้เอาไว้เยอะๆ ถ้าต้นไม้ไหนที่มีรังผึ้งห้ามตัด นี่ไงต้นไม้อันนี้ที่มันมีรังผึ้ง
ก็อย่าตัด
ต้นไม้อันเตี้ยๆตรงเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย ไม้มาเยอะ กี่นาทีแล้วเนี่ยแป๊บนึง ดูก่อนสิ37จีด้า
ไม่เป็นไร
เกิน 30เร็ว คลิปหาย
ไม่เป็นไร
เราถ้าคลิปหาย มันอาจจะมีคลิปหายด้วยนะ ขออภัย วันนี้เรายังไม่ถึงยุคกลางกันเลย
เดวินอีกแล้ว
ไป
เดวินอันเดิมนี่หว่า
ว่ายน้ำ อ๋ออย่าปาใส่ฉันสิ เอ้ย เออ
จบคลิปก่อนไหม
พอแค่นี้พอนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย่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 
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ
เย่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 อู้ เย่
เย่
อ่า
สลายตัวตามธรรมชาติ
เย่
ฟิตเหมือนถุงมือให้เดินสายอาดเป็นมิตรสำหรับโลกทำให้คุณรู้สึกดี ซื้อมาใส่กันซะ ช่วยให้โลกนี้เขียว
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป